ถึงแล้วครับถึงแล้วครับนี่ พีจีพลาซ่านะฮะวันนี้ผมนะฮะแล้วก็ท่านผู้การมาสเคนี่
ครับผม
นะฮะเราจะมา
เออ
ช็อปกันนะฮะที่ JIB นั่นเองเนี่ยนะครับหลังจากที่ผมโดนกำชับมาว่าพี่ป๋องครับพี่ป๋องช่วยมาหาซื้อแป้นคีย์บอร์ดปรินเตอร์อื่นๆอีกนะฮะผมก็ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลย
อือฮึ
JIB เขามีครบหมดเลยครับไปเลย เฮ้มาถึงแล้วนะฮะนี่ครับ JIB นะครับผมบอกว่าวันนี้จะมาช็อปนะฮะช็อปสินค้านะครับเพื่อไปใช้ที่ร้านนะฮะที่ออฟฟิศของเรานั่นเองครับ
ตังพอหรือเปล่าในวันนี้ฮะเราอะ
จากนี้ไปเนี่ยผมบอกแล้วผมไม่รู้เลยนะเดี๋ยวท่านผู้การมัสเคเนี่ยที่วันนี้มาสองคนนี้นะฮะ
อ่าฮะ
มันคงมี list รายชื่อว่าวันนี้มีรายการอะไรบ้างที่ต้องซื้อนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวให้พี่เก่ง ท่านผู้การมัสเคลุยเลยก็แล้วกัน
ได้เลยฮะทุกท่านโอ้โห นี่นะฮะเราก็มีพนักงานต้อนรับ นี่
อันนี้น้องมาราสีน่ารักมากน้องมาราสี
ชื่อมาลาสี
ชื่อมาราสีน้อง
แม่ชื่ออะไรครับโทษที
โอ้ยอย่าถามเร็วนะนึกไม่ทัน
เดี๋ยววันนี้เราก็จะลุยกันทั้งเรื่องของสิ่งที่เราจะเริ่มต้นกันคุณผู้ชมนะฮะก็คือเรื่องราวของ สตรีมมิ่งเกม
ผมยุให้ท่านผู้การมาสเคไอ้ขวัญแล้วก็ไอ้พังนะทีมงานเนี่ยนะฮะช่วยสตรีมมิ่งหน่อยผมอยากเห็นว่าเรามาสตรีมมิ่งพวกเกมผีอ่ะ
อ่ะฮะ ครับ อือฮึ
ผมมันต้องสนุกแน่เลยอ่ะ
นะ
จัดไปพี่เก่ง ซึ่งพี่เก่งเลยตัวนี้ไว้ถูกไหม
เล็งตัวนี้ไว้เราก็จะมาดูที่เมาส์นะฮะ
เมาส์นี่ไงเมาส์ก็คือนี้
ปากกับหนูอะไรเงี้ยโอ้เราตลกตลอด
หยอกเล่นหยอกเล่น
ไหนบอกว่านอนน้อยไง
ตัวนี้เงียบ
นะฮะ เมาส์แบบไหนดีฮะ
เป็น Razer ก็มี
ถ้า wireless เขาไม่ค่อยแนะนำ
ได้แล้วนะได้เมาส์ได้แป้นคีย์บอร์ดนะ
อือฮึ
โอ้โหนี่ระหว่างเดินไปเนี่ยคือช็อปที่ JIB ที่นี่นะฮะที่เสียงผมจะออกมาด้านหลังนะจะเห็นภาพเลยนะคือช็อปที่ใหญ่มากเอ๊ะ JIB นี่มีทั้งหมดตอนนี้กี่สาขา
100 กว่าสาขา
100 กว่าสาขานี่คือหนึ่งใน100 กว่าสาขานะคุณผู้ชมนะซึ่งอันนี้เขาอยู่ตรงข้ามจะเป็นร้านลาสกาของพี่จิ๊บ
อือฮึ
นะฮะคนไหนชอบอาหารใต้ทานได้เลย น้องบอกว่าพี่ป๋องมาที่นี่เลยของอย่างครบเรียงอะไรวะพี่เก่งอ๋อหน้าที่เขาเราจะไปหาน้าไงนะที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ ประกอบสักเครื่องไหมฮะ
ก็เจ๋ง
หูฟังพี่เลือกได้เลยครับเพราะพี่มีปัญหาหูฟังบ่อยมาก
พี่เหรอ
ใช่
อ๋อเหรอแล้วที่พี่เก่งตอนนี้ได้ ช็อปนะฮะแล้วก็เลือกสิ่งที่น้องๆทีมงานเขาอยากได้เอาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคงต้องรบกวนคนสวนพี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยพาพี่ทัวร์หน่อย เอาส่วนคอมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอ้โหที่รุ่นใหม่มากนะคอมตัวนี้
อ่าอ่าเดี๋ยว
ผมก็ไม่เคยเจอคอมในรูปแบบนี้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวนั่นกระถางดอกไม้ฮะ เออ
ไม่ใช่คอม
ไม่ใช่คอมไม่ใช่คอมฮะ
นึกว่าประกอบออกมาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ครับ
อันนี้ลูกค้าเขามาให้ตอนเปิดร้านเออเรานี่นะ
หยอกก็ แต่น้องๆที่นี่ต้องบอกงี้นะทุกคนคือน้องๆที่นี่น่ารักมากนะฮะทั้งน้องผู้ชายน้องผู้หญิงนะฮะเราจะให้ว่าความเป็นกันเองเข้ามาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ take care ลูกค้าทุกคนที่เข้ามา
ค่ะ
ที่ช็อปของเราที่ JIB นี่นะฮะทุกคนพร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือในทุกอย่างเลย
หลายหลายขนาด
ครับ
ค่ะขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะชอบขนาดเท่าไหรดีไซน์
มีหลากหลายยี่ห้อเนาะ
มีหลากหลายยี่ห้อจ้ะ
อืมแล้วพี่ชอบขนาดเท่าไหร่ฮะ
ของผมนะฮะ
ไซส์ X S
อ่าฮะ
ชอบ
ไซส์ S
อ๋อชอบเล็กๆเหรอ
ใช่เล็กๆบางๆใช่ไหมคะ
อ๋อ โอ้ย เหมือนรู้ใจอ่ะเราก็ชอบเล็กๆบางๆ 0.01 อะไรเงี้ย เรา ดูพานอกเรื่องนอกทาง เดี๋ยวแอบดูก็เลยมาทางด้านนี้ตัวเอง
ก็เป็น เซตเหมือนกันชุดนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนี้ถ้าอยากได้ครบชุดก็สั่งที่
อ๋อ
JIB ได้หมดเลยค่ะทั้งชุดนี้
อ่ะชุดเนี้ยประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณตัวนี้ก็คือไม่ถึงแสนจ้ะ
อ๋อ
อยู่ที่ประมาณ90,000
แต่ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างจ้ะ
อันนี้คืออะไรตัวเองก็นี่เป็น
อันนี้ก็คือประกอบโชว์จ้ะ
อ๋อประกอบโชว์
ถ้าอยากได้ชุดนี้ก็คือสั่งที่ชุดประกอบได้
อ๋อ
มีบริการจัดสเปคจัดชุด
อ่ะนะตัวเองนี่คือภาพโดยรวมทั้งหมดนะของ JIB สาขานี้เรียกว่าสาขา
GG Plaza จ้ะ
GG Plaza นะฮะเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ค่ะ เปิด10 โมงปิด2 ทุ่มค่ะ
ครับทุกวัน
ทุกวันค่ะ
นะฮะถ้ามาไงก็มาถามน้อง
ได้ค่ะหรือว่าติดต่อมาได้เลยที่สาขา
ที่สาขาหรือติดต่อที่น้องอะไรนะครับ
อ่า พรค่ะ
น้องพรก็ได้
อ่าไม่ใช่มาลาสีแล้วเหรอ
<laughs> นี่มันเรียกว่าพรสาพร โอเคนะฮะวันนี้เราได้ครบที่ตังครับมา